สาปคฤหาสน์บทที่สิบห้า แดดอ่อนๆยามเช้าที่ส่องลอดเข้ามาในห้องสมุดจนฉาบฉายกับโต๊ะทำงาน มิได้ทำให้บุรุษหนุ่มที่นั่งขึมมีปฏิกิริยาใดๆจวบจนเสียงเคาะประตูซ้อนๆสองครั้งเขาจึงได้เปลี่ยนอิริยาบถ ใคร นาเองค่ะ นาลินสาวเท้าก้าวเข้าไปในห้อง เธออดนึกสงสารพี่ชายไม่ได้ นาวินณเวียงราชมีชีวิตคล้ายสภาพหุ่น ไร้ชีวิตจิตใจ หน้าตาหมองคล้ำราวกับไม่ได้นอนมาหลายคืน จนแทบไม่หลงเหลือบุรุษรูปงามในอดีต สองพี่น้องสบตากันอย่างรู้ความหมาย นาครล่ะ ประมุขหนุ่มแห่งเวียงราชถาม อยู่กับย่าทวดค่ะ หมอว่ายังไงบ้าง คุณหมอขอเชิญพี่ใหญ่ไปพบค่ะ น้ำเสียงนั้นแผ่วเบา นาวินพยักหน้าช้าๆ ดุจล่วงรู้อนาคตของย่าทวด อย่าเพิ่งให้น้องเล็กรู้เรื่อง แม้ในยามนี้ พี่ใหญ่ก็ยังอดห่วงว่าเรื่องนี้จะสะเทือนขวัญน้องสาวพิการ เธอรู้เรื่องแล้วค่ะ เขาถอนหายใจยาว หลับตาพิงพนักเก้าอี้ แล้วคุณนินวดี เธอเป็นเพื่อนปลอบน้องเล็กที่ดีที่สุด นายชาญ ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ นารับรองได้ รู้สึกนายคนนี้จะอยู่นานเกินไปเสียแล้ว เออ นาลินอึดอัด นาวินจ้องหน้านาลินเหมือนจะค้นหาความจริง เธอหลบ ไม่ยอมสบตาด้วย คนที่ผ่านโลกมานานกว่าย่อมเข้าใจอะไรอะไรดี แต่เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาสอบถามน้องสาว นาไปก่อนเถอะ อีกสักครู่พี่จะตามไปห้องย่าทวด นาลินถอนหายใจอย่างโล่งอก เลี่ยงออกมาทันทีที่ได้รับอนุญาต ขณะเดียวกันที่ห้องไพฑูรย์ของนารินี เด็กสาวพิการนั่งนิ่งเศร้าสลด ดวงตากลมโตทั้งคู่เหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง นินวดีและชาญ ซึ่งอยู่เป็นเพื่อนได้แต่มองหน้ากันด้วยความสงสารนารินี ให้เล็กไปพบย่าทวดเป็นครั้งสุดท้ายไม่ได้หรือคะ ในที่สุด นารินีก็หันหน้ามาถามนินวดีด้วยสายตาว้าวอน พี่เลี้ยงสาวมองหน้าชาญ เขายักไหล่ทีหนึ่งเป็นทำนองว่าไม่รู้จะตอบอย่างไร เธอจึงกล่าวว่า เป็นคำสั่งพี่ใหญ่ของคุณเล็กนะคะ พี่ใหญ่แปลกเหลือเกิน เล็กอยากพบย่าทวด อยากเห็นท่านค่ะ เด็กสาวกล่าวอย่างขัดเคืองอารมณ์ พี่เห็นใจคุณเล็กจริงๆ พี่นินช่วยเล็กด้วยสิคะ สิคะ อ้อนวอนทั้งคำพูดและสายตา ดวงตาคู่นั้นเริ่มจะคลอขึ้นด้วยน้ำตา นินวดีใจแข็ง นิ่งเฉย คำสั่งของนายช่างหนุ่มมีอำนาจพอที่จะทำให้เธอปฏิบัติตาม เมื่อพูดกับนินวดีไม่ได้ผล นารินีก็หันเข้าหาชาญ พี่ชาญขา พาเล็กไปพบย่าทวดด้วยเถอะค่ะ ชาญกลืนน้ำลายอึกใหญ่ เขาอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะเป็นคนนอกไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย แค่มาอาศัยอยู่ นาวินก็ไม่ชอบหน้าเขานัก ถ้าขืนทำอะไรลงไปเป็นการขัดคำสั่งประมุขเวียงราช เขาคงไม่มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดนินวดี พี่เสียใจ ชาญกล่าวเพียงสั้นๆ นารินีก็เข้าใจความหมาย ใจดำ ใจดำกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่ พี่รอง พี่นา รวมทั้งพี่นิน พี่ชาญด้วย รวมหัวกันแกล้งเล็ก นินวดีตกใจ ไม่คิดว่าเด็กสาวพิการผู้เงียบขรึมจะกลายสภาพเป็นคนเกรี้ยวกราดไปได้ ไม่มีเสียงสะอื้น นอกจากน้ำตาที่ไหลเป็นทาง มือกำเข้าหากันแน่น บีบที่เท้าแขนของเก้าอี้รถเข็นจนสั่นระริก ไป ไปให้พ้น เล็กไม่อยากเห็นหน้าใครทั้งสิ้น นินวดีและชาญยืนตะลึง ทุกสิ่งทุกอย่างมีขอบเขตเมื่อถึงจุดมันก็ระเบิดได้ คำสั่งประมุขเวียงราช ไม่มีความหมายสำหรับนินวดีเสียแล้ว เธอตัดสินใจทันที นินวดีก้าวเข้าไปหาเด็กสาว จับไหล่ที่ฟุบบนหน้าต่างให้เงยขึ้น พี่จะพาคุณเล็กไปพบย่าทวด นารินีปาดน้ำตาที่ไหลเป็นทางทิ้ง เธอโผกอดพี่เลี้ยงสาวดีใจและคนตื่นเต้น ชาญไม่ทัดทานห้ามปรามใดๆทั้งสิ้น เขาเห็นว่าการตัดสินใจของนินวดีถูกต้อง ทันทีที่เปิดประตูห้องย่าทวดเข้าไป ทุกคนก็หันหน้ามามองผู้มาใหม่ด้วยความรู้สึกแตกต่างกัน นาวินจ้องนินวดีสลับกับชาญเขม็ง ราวกับรู้ว่าใครสักคนหนึ่งต้องเป็นตัวการพาน้องสาวพิการเข้ามาในที่นี้ ที่ ที่ที่เขาไม่ต้องการให้น้องสาวพิการมาเห็นการตายที่หดหู่ของย่าทวด ชาญเข้ามาถึงก็รีบหลบไปยืนมุมห่างๆของห้อง เหลือเพียงนินวดีเท่านั้นที่เข็นเก้าอี้รถเข็นด้วยความสงบ พานารินีไปถึงเตียงย่าทวด อย่างไม่แคร์สายตาในจ้างหนุ่มที่จ้องมาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ภายในห้องมีแต่ความเงียบสงบ กลิ่นยาระเหยอบอวนไปทั่ว ผสมกับดอกไม้อ่อนๆ ย่านอนนิ่งเหมือนไม่รู้เรื่องรู้ราวใดๆ ผิดกับย่าทวดที่ลืมตาโพลงหายใจรวยรินและเริ่มติดขัด นารินีจ้องย่าทวดไม่กระพริบ นายแพทย์วัยกลางคนเงยหน้าจากการตรวจคนไข้ นาวินรีบสาวเท้ายาวๆไปใกล้เตียง เป็นไงครับหมอ นายแพทย์ส่ายศีรษะ ภายในสิบนาทีนี้เป็นอย่างมาก คนแทบลืมหายใจ และแล้วก็มีเสียงสะอื้นสอดแทรก ขอบคุณคุณหมอมาก เสียงของนาวินยังคงแข็งกร้าวเช่นเดิม นายแพทย์เก็บเครื่องมือ และก้าวออกจากห้องอย่างช้าๆ เมื่อประตูห้องปิดลง ความสงบก็เข้าปกคลุมอีกครั้ง ไม่มีสรรพเสียงใดนอกจากเสียงสะอื้นของสตรี นินวดีแม้จะเป็นคนนอกก็อดเศร้าสลดไปกับบรรยากาศนี้ไม่ได้ น้ำตาพานจะไหลเอาดื้อๆ นาลินและนาลินีฟุบหน้ากับเตียงร้องไห้ ย่าทวดขา ท่าน คุณท่าน ข้าเก่าอย่างป้าอ่อนก็คร่ำครวญเสียใจไม่แพ้นาย ฉัน เสียงอันแผ่วเบาของย่าทวดเป็นครั้งสุดท้าย และสะกดให้ทุกคนเงียบเสียง ฉัน ฉันพ้นคำสาปแล้ว สิ้นประโยค หญิงชราหลับตาพริ้ม พร้อมกับลมหายใจที่ขาดสะบั้น นาวินรีบปราดเข้าตรวจชีพจรอีกครั้งจนแน่ใจ โดยมีนาครช่วยคลี่ผ้าปิดหน้าศพ คราวนี้ไม่เพียงแต่เสียงสะอื้น มีทั้งเสียงโฮ ร้องดังอย่างยากจะระงับ นินวดีเหลียวมองบรรยากาศรอบตัวด้วยความรู้สึกหดหู่ นาวินแม้จะเข้มแข็งเพียงไรก็ยังรู้สึก ไหลตก ขมวดคิ้วอย่างกลัดกลุ้ม นาครหมดแรง ทรุดตัวลงนั่งซึมเฉย ย่าเพิ่งจะลืมตาขึ้น นินวดีเห็นน้ำตาไหลเป็นทางลงซับกับหมอน แล้วท่านก็หลับตาลงตามเดิม นาลินีร้องไห้สะอื้นจนตัวโยน นินวดีได้แต่ทรุดตัวลงปลอบประโลม แต่ดูเหมือนยิ่งปลอบ เด็กสาวก็ยิ่งเศร้า และก่อนที่ใครจะทำอะไร นาลินีก็มีอาการเหมือนช็อกสลบแน่นิ่งไปทันที คุณเล็ก คุณเล็ก ตายแล้วคุณเล็กเป็นอะไรไป นาวินได้สติ ปราดเข้าอุ้มนาลินีออกจากห้องซึ่งทั้งอบและอาบวางลงบนเก้าอี้ยาวที่ห้องโถง แม้ในยามฉุกละหุก นินวดีก็ยังได้ยินเสียงลอดไรฟันของนาวินตำหนิเธอว่า เพราะเธอคนเดียว ตอนนี้นินวดีไม่กลัวนาวินเลย เพราะจิตใจกำลังห่วงเด็กสาวพิการ โชคยังดีคุณหมอยังไม่กลับจึงช่วยปฐมพยาบาลนาลินีอีกแรงหนึ่ง ไม่เป็นไรมากหรอกครับ เพียงแค่เสียใจและตกใจมากเกินไปเท่านั้น คำกล่าวของนายแพทย์ทำให้ทุกคนเบาใจขึ้น นาวินรีบไปจัดการเรื่องศพย่าทวด นาครอุ้มร่างไร้สติของน้องสาวกลับห้องไพฑูรย์ และกำชับให้นินวดีดูแลนาลินีเป็นพิเศษ นาลินและคนอื่นๆก็ไปช่วยนาวินจัดการเรื่องศพ ตลอดวันนั้นและวันรุ่งขึ้นอีกวัน นินวดีและชาญอยู่ในห้องไพฑูรย์ตลอดเวลา เพราะมีคำสั่งจากนาวินไม่ให้คนอื่นๆมาวุ่นวายเรื่องงานศพ นาลินีรู้สึกคลายเศร้าไปมากในวันรุ่งขึ้น ป้าอ่อนยกถาดอาหารมาเสิร์ฟถึงในห้อง นินวดีจึงได้รู้ว่าศพของย่าทวดจัดการฝังเรียบร้อยแล้ว อะไรนะคะ ฝังแล้วหรือ นินวดีทวนคำ เจ้าค่ะ คุณท่านจัดการรีบด่วนตั้งแต่เมื่อวาน แปลก ไม่มีพิธีใดๆทั้งสิ้น ซ้ำยังไม่เผา นินวดีลำพึงดังๆ ชาญก็ฉงนไม่น้อย ตระกูลใหญ่ยังเวียงราชไม่น่าทำอะไรลวกๆป่านนี้ ป้าอ่อนมองหน้านาลินีแล้ว ไม่มีคำอธิบายใดๆ นินวดีเข้าใจว่าป้าอ่อนคงไม่พูดอะไรต่อหน้าเธอ พี่นินสงสัยเหรอคะ นาลินีถาม ค่ะ นินวดียอมรับ ไม่ต้องสงสัยหรอกค่ะ มันเป็นประเพณีต่อเนื่องกันมาของเวียงราช คือฝังทุกคนที่ตายในเขตรั้วคฤหาสน์ ไม่มีแม้พิธีทางศาสนาเชียวหรือคะ พี่ใหญ่เพียงแต่เอารถไปรับพระในเมืองมาไม่กี่รูป สวดเสร็จก็กลับและเสร็จสิ้นไป แล้วญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ชาญถามแทรกขึ้น นารินีหันมาทางชาญ เวียงราชแทบจะตัดขาดจากโลกภายนอก เป็นคำตอบสั้นๆ แต่ได้ความหมายทุกอย่าง ป้าอ่อนเลี่ยงออกไปจากห้อง นินวดีจัดอาหารให้นารินีรับประทาน ขณะที่เด็กสาวทานอาหารเงียบๆ พี่เลี้ยงสาวก็หันไปสบตากับชาญเป็นทำนองว่า เห็นความแปลกประหลาดน่าฉงนสงสัยภายในคฤหาสน์เวียงราชแล้วหรือยัง จบบทที่สิบห้า